เผยภาพเครื่องจริงพร้อมดีไซน์ตัวเครื่อง Vivo X60 ก่อนเปิดตัวเร็วๆนี้ เผยภาพเครื่องจริงพร้อมดีไซน์ตัวเครื่อง Vivo X60 ก่อนเปิดตัวเร็วๆนี้ เรียกว่ามีข้อมูลมาระยะหนึ่งแล้วนะครับ กับสมาร์ทโฟนตระกูล Vivo X60 Series โดยคาดว่าจะเปิดตัวช่วงสิ้นเดือนธันวาคมนี้ครับ และจะมีรุ่นที่ใช้ชิปเซ็ต Exynos 1080 ซึ่งเป็นชิปเซ็ตตัวแรกของโลก ที่ใช้สถาปัตยกรรมการผลิตที่ 5 นาโนเมตร 5G SoC ล่าสุดครับ ก็ได้มีภาพเครื่องจริงของสมาร์ทโฟนรุ่น Vivo X60 เผยออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ โดยภาพเครื่องจริงของ Vivo X60 ที่เผยมานี้ เผยให้เห็นถึงตัวเครื่องที่มีดีไซน์คล้ายกับ Vivo X50 รุ่นก่อนหน้านี้ครับ แต่ต่างกันที่หน้าจอแสดงผลเป็นแบบเจาะรู โดยย้ายตำแหน่งกล้องเซลฟี่จากด้านซ้ายไปอยู่ที่ตรงกลางครับ ส่วนด้านหลังดีไซน์แบบไร้เฉดสีสวยงามเลยทีเดียวครับ โดยมีกล้องหลังที่มุมซ้ายบน แต่ไม่ทราบจำนวนนะครับ อยู่ในโมดูลทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้า ส่วนหน้าจอแสดงผลคาดว่าสมาร์ทโฟนรุ่น Vivo X60 จะเป็นจอแบบแบน ส่วนในรุ่น X60 Pro จะเป็นจอขอบโค้งไร้ขอบไร้ติ่ง และมีขอบจอที่บางมากครับ ซึ่งตอนนี้ครับยังไม่มีข้อมูลว่าสมาร์ทโฟนตระกูล Vivo X60 Series จะมีกี่รุ่นนะครับ แต่มีข้อมูลว่าสมาร์ทโฟนตระกูล X60 Series จะเป็นสมาร์ทโฟนรุ่นแรกของ vivo ที่ใช้ระบบปฏิบัติการ Origin OS บนพื้นฐานระบบปฏิบัติการ Android 11 ครับ และเดือนตุลาคมที่ผ่านมา มีข้อมูลของสมาร์ทโฟน vivo ที่มี codename ว่า Orient ที่ใช้ชิปเซ็ต Exynos 1080 ปรากฏบน AnTuTu โดยมีหน้าจอที่มีอัตรา refresh rate 120 Hz ให้แรมมาแบบ LPDDR5 ที่8 GB ส่วน ROM เป็นแบบ UFS 3.1 ที่ 512 GB ซึ่งทำคะแนนได้สูงถึง 693,600 คะแนนเลยครับ ซึ่งคาดว่าจะเป็นสมาร์ทโฟนรุ่น Vivo X60 Series นั่นเองครับ